เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ กลัวทำไม วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว ฝนอาจจะตกในไม่ช้า คงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวัน ควานโพหันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆ คืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชร เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนีฝนไม่ทัน ภูผาน้ำใส หันมามอง ใบโบกใบบัวที่วิ่งตามพลายมะปินอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็นกำลังใจ ลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้าง จึงไม่ได้มองดูทาง จู่ๆฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พลายมะปินยืนนิ่งอยู่กับที่ น้ำใสตกใจร้องกรีด จับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัว เสียงควานโพบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้ลุงจุดไฟก่อนค่อยลงไป อะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้วหรือ มืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำ ภูผาตกใจ จนตัวแข็ง แทบจะลืมหายใจ กลัว น่ากลัวจังเลย เมื่อควานโพจุดตะเกียง ในถ้ำจึงสว่างขึ้น ภูผาและน้ำใสลงจากหลังช้าง ควานมิ่ง พาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบนก้อนหินใหญ่ ส่งไฟฉายให้ แล้วพูดว่า รู้นะ ว่ากลัวอะไรอยู่ เอ้า ดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัว แล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟไปทั่ว ถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมโน้นเป็นที่พักช้าง ใบโบกใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบนเพดานถ้ำ โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ ยังกับหนามทุเรียน ดูนั่นดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่แน่ หัวเป็นนก แต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าว คุณหินงอก ใครจุดไฟหรือ มีน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอกหินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้า ก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดมืดก็กลัวไว้ก่อนล่ะ เป็นไงเด็กๆ หายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆแล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชร อากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมา พอก่อไฟ อากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวง กินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้ว จะได้นอนพัก ก่อนนอน ผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีก เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามา ตรงซอกหินใกล้ที่นอน ก็วางใบตะไคร้หอมสุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้ อธิษฐานขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใสสบตากัน อมยิ้มคิดในใจว่า นี่เรากลัวอะไร กลัวทำไม จบแล้วค่ะ เนื้อเรื่องสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนมาดูคลิปต่อไป เรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ